ครับพบกับ BN Channel นะครับวันนี้คลิปที่3ของปี หัว3รอบ ลากกระสูบลากชะโดนะครับวันนี้ เหมือนเดิมครับ
อ้าว
กระสูบไปเช้าเลย
ปล่อยปล่อย ปล่อยมันไปเย็นคัน
มาครับ จะซื้อถุงมือปลดปลามา ไม่ได้ซื้ออีก
อ้าวหลุดพอดีปลดออโต้ อ๋อนึกว่าปลดออโต้
น่าจะปลดออโต้ให้หน่อยก็ได้ โอ้โห
อันนี้เป็นเกาะไง ก็น่าโผล่เลย
อ๋อ อะไรวะน่ะ อืม
โดน
อย่างนี้ต้องโดนแล้วล่ะ เออ
โอ้มานิ่งเลย
<laughs> ตายเถอะ เมื่อกี้เห็นมันวูบวูบอยู่นู่น
สูบใช่ไหม
ใช่ครับ ไฟครับติดกอน้ำ
อ้าวโดน
วูบอยู่นู่นเหรอ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
โอ้โห ตะเพียนมะเนี่ย
เฮ้ยเอามางี้ แหมบอกเรียนหรือเปล่าวะ
เสีย
ติดป่า
ไม่รู้ติดอะไร
ติดหินนะดิ ดีแล้วมันยังขึ้นมา
ไม่รู้เสียก็ดีจอมพลังในตัวก็ดีอะไรก็ไม่รู้
โอ้อย่าไปซื้อมาก็ดีแบบนี้ อ้าว
เนี่ยแหละ ปลาหรือเปล่า
ปลา
แต่คันสั่นอยู่ เอ้ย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 
เอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้ย
เราในสุดเราก็หากันจนเจอ แต่ว่า ของที่เขาแหลมเนี่ยกระสุก
จับตัวเลย
เรียบร้อย
โอ้กว่าจะได้มึงเนาะ
ก็ยังไม่เท่ารอบที่แล้วเลย
โอ้ยยัง
ขาดอีกเยอะ รอบที่แล้วนี่แบบ
ยกมานี่แม่ง
คันงอเลย
เป็นสนุก มันไม่ค่อยมี
ต่อมันต้องลองใช้อะผมว่าขนาด YGK 2.5 แต่ แรงดึงมันเท่าไหร่อะผมต้องกลับไปดูที่กล่อง เมื่อกี้แค่โยนกระดี่ตัวจักน้อยมันยังขาดเลย
เห็นไหม
อืม
ถ้ามันโดดเข้าอ่ะถึงจะเจอตัวมัน
อ๋อ มันดึงแรงด้วยเมื่อกี้ชอบ
แต่ถ้ามันไม่โดดเข้าตีซ้ายมันก็ไม่ได้ตัว แต่ตัวไม่ใหญ่ด้วยนะ เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวดิ้นหล่นน้ำ พี่ต้องกำท้องมันจับสายเอ็นพี่จับสายเอ็นก่อนแล้วก็กำท้องนั่นน่ะ จึกกำให้อยู่เลยกึกทีเดียวให้อยู่กึก นะ ถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะได้ไม่สะบัดมือเรา
จะไม่สะบัดนะ
ใช่ถ้าพี่ไปปล่อยมันสะบัดอ่ะเดี๋ยวเบ็ด ล่อมือเรา
เหมือนใครที่โดนไปเข้าตูด
เนี่ยกำต้องกำกึ๊บให้มันอยู่เลย
บีบให้มันอยู่
ใช่ครับ
แต่ผมมันไม่ค่อยกล้าจับชะโดอย่างเงี้ย
จับได้โดอย่าไปจับไอโดอ่ะเราอย่าไปจับงี้ต้องจับตรงสะดือมันที่มันมีรูขี้มันอ่ะกำปึ๊กให้มันอยู่เลยมือจิกเข้าไปในรูสะดือเลย
กลัว อ๋อที่บีบบีบ
อยู่มาแหละไม่เหลือ
อุ้ย
เบรก โอ้โหหลุดไปแล้ว
ยังอยู่
เห็นไหมล่ะ
ดูว่า
อ้าวอยู่ เมื่อกี้ปิดเบรกป่ะ
เมื่อวานเปิดไว้
โอ้โหติด
ติดติดติด
หลุดแน่
โอ้ย
สายฟาด เมื่อวานมันไม่กัดเราอย่างเงี้ย
อะไรครับ
หนึ่งสอง ยกขึ้นยกคันขึ้น สูบ
สูบ
อย่างนี้กล่องที่ไม่ติด
โอ้โห โหติดนิดเดียวนะเมื่อกี้ ก็ดิ้นแรงเกิน
ต่อเยอะๆ ต้องยกคันอย่างเดียวครับ
อ๋อนี่ต่อเยอะเลย
ใช่ข้างล่างมีแต่ต้นหนาม
อีกแล้วเลย ต้นน้ำที่รัก
เออน่ะพออย่างนั้นไม่ต้องนั่น เดี๋ยวขึ้นมา
อื้อหือ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อื้อหือ โอ้
นั่นแหละ
นี่นะครับ ไม่ได้ข้างซ้ายผมจับไม่ได้
ตัวเมื่อเช้าก็รุ่นนี้
ฮะ
พี่ พลิกให้มันตั้งให้ตัวมันตั้ง ไม่ได้ยกขึ้นอ่ะ หนึ่งสองสาม เด็กลูก
ครับ
พี่ อย่างนั้นนะท่านนะถ้าแบบเมื่อกี้เนี่ยยกไข่ขึ้นมานิดหนึ่ง
เนี่ย
สวย
หางมันไอ้นี่
ห่างงอห่างงอ หนึ่ง สองสาม โอเค
โห หัวดิ โหใหญ่กว่าแขนอีกเขี้ย
แขนไม่ต้องคุยหรอก
นี่ไม่ต้องห่วงเลยเต็มกระมังเลย
เอาน้ำแข็งออก ไอ้เหี้ยตัวมาเช้าตัวนิดเดียวเลยกู
ตัวเช้า คนละไอ้นี่เลย
เอานี่ออกก่อน
น้ำดิพงดิพง โด่งเกิน
หมุนหมุน เอานี้โดน
อืม
โอ้โหเย้ย
อืม
เห็นไหมเหยื่อจิ๊กมันมีประโยชน์
ติดจริง โหใหญ่เว้ย
ที่ตอนนี้นะเว้ย ลมเละเทะตุ้มเป๊ะ
อืม
ที่กูตีถึง
แม่งลืมเลย
เห็นไหมโดนจนได้อะ
เฮ้ยจมเหรอ
เรียบร้อยยกขึ้นดิยกขึ้น นี่มันจิกใหญ่นะ
อืม
อุ้ยกลางกลาง กลาง
หนึ่ง
ยกเลย โอ้ฝาจิกตั้งนานไม่ตีอ่ะ เนี่ยพี่ถ้าพี่ทำอย่างนั้นบ่อยๆอ่ะคันจะหัก
อย่างเงี้ยครับ
ใช่ ตรงนี้มีเบ็ดที่ไหนไม่ดูก่อน อ๋อมีเว้ย วัดสองทีอ่ะ 2-3 ที
ไอ้เหี้ย
เอาโดนไว้โดน ที่ใจได้ ไม่ใหญ่มาก
อืม
แต่ก็ได้เล้า
แล้วความตื่นเต้น
ไม่ได้ใหญ่มากก็ได้เล้า
เกาะทุกทิศ
<laughs>
เกาะทุกทิศ ของครีมไปไหนแล้ววะ อืมสูบ
สูบ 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 สูบจิบสูบจิบ
ถ้าเป็นโดนนี่เสร็จเลยเนี่ย <laughs> ดังวีด
ไม่ได้ปิดเบรก ลืมไม่ได้เลยเด็ก
ถ้าเป็นโดเมื่อกี้เสร็จเลย วัดดังวีดเมื่อกี้วุบแน่
โอ้โหเนี่ยใช่ ไม่ต้องไกลมาก ไม่โดนเอ้าโดน ต้องตั้งใจตีหน่อยสิ
ไม่ต้องไปไหน
หนึ่งสองสาม
อืม <laughs> จิบอยู่ข้างๆเลยเอาดิ เอาดิ เนี่ย <laughs> วิ่งใส่ไตเลยวุ้ม
โอ้โหของที่น่าโดนจ้ะ
ยังไม่ได้เปิดด้วย <laughs> เออ ยังไม่ได้เปิดกล้องด้วย
แต่เมื่อกี้ไม่มีหรอก เรากล้องไม่ได้เปิด
ใช่ ตั้งละ <laughs> ท่านว่าแต่ยืนเอ๋ออยู่ กล้องโกโปรเห็นนะ มีหัว
หางเป็นหาง
เก็บ เบิร์ดคำสีวาว
แล้วขึ้นลอยต้องแรงต้องแรง
ผมว่าพรุ่งนี้ผมได้ไปหาซื้อกล้องก่อนละ เบิร์ดคำสีวาวเลยไอ้แสน <laughs> เป็นบอลไต่กินน้ำดีมากเลยบุ๊บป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 ุ๊บเลย
ตอนนั้นก็ดังพี่นั่นนะแล้ว
นะ กระสูบอ่ะ
ป๊อก
โอ้
โยใหญ่โยใหญ่
ตัวใหญ่ <laughs> 30,000 กว่าโล
ตัว ใช่
<laughs> โอ้ย
ยกพวด
แป๊บ70 กิโล ขับเรือมานะ <laughs>
ให้ตายเลยว่าป่า
บอกเลยไอเนี้ย กูสักกูมือกระพงเก่ามึงโดดไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไอ้สัส
นี่มันหลุดตรงนี้มันหลุดตรงนี้ อย่านะ
ไม่เอานะลูก รู้จัก
แม่เสียงดังอาจับ
เฮ้ยตึงมือหน่อยเว้ย
อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วโอ้โหนิดเดียวเองอะ
เกือบไปแล้ว เดี๋ยวไอ้ตูดนั่นมันระเบิด
ปิดแล้วปิดแล้ว
ติดน้ำน่าดูเลย ระวัง
1 2 3เลย
ปากเขาปากคนปากคน หลุดไปเลย
อืม อืม
เอาขึ้นมาดิยกขันดิยกขัน
ใหญ่เว้ย
ใจเย็นไม่ต้องเอามือไปกดหน้าลอกปล่อยมัน ไม่ต้องกดหน้าลอกอยู่เฉยๆเล่นไว้ยกขันสูง
อืม
ใจเย็นใจเย็น
อืมอืม
ยกขึ้นยกคันขึ้น
อืม เออ
มา
เออ
อุ้ยผมหลุดอะดิเกีย
เออ โอ้ย thank you ลูก
กี้บอกอะไรแม่นางผมเปล่า ฮะ
อะไรครับ
บอกอะไรแม่นางผมเปล่า
เปล่าครับ
ปากเท่าไหร่นี่ถามเขาอะ
อันนี้ครับ
ครับ
เท่าไหร่700หรือ800เนี่ย เดี๋ยวต้องไปถาม <coughs> เด็กแก๊งทีแวบ
เอาคีเอา gripper คีดีๆ
จึ๊บ
มา
ไม่ได้หรอ
โทรศัพท์มา
แฮ่
ได้ถ่ายปุ๊บส่งงานเลยนะ ส่งงานตอนเย็น
ส่งงานตอนเย็น
ส่งการบ้านครูด้วย
ส่งกันบ้านอาจารย์
อุ้ยเหยียบผมเบ็ด ไม่ใช่เดี๋ยวคันเบ็ดจะหัก
ไม่โดนครับไม่โดนเมื่อกี้เชียว เนี่ย ส่งปลา
ไปแล้ว
ส่งปลา ส่งปลาให้ไต่ใหญ่เลย ครับ
จิกดีสวยสวยสวย ยืดแขนยืดแขน
ล้าน
หนึ่งสองสาม อีกรูป
นี่ครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวนอนครับแต่มันจะลงเต็ม มุมเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับชะโดเขาแหลมครับ นี่ครับมากระต่ายป้อมไม่ผิดหวังครับเต็มกล่องเดี๋ยวดูรูปครับเดี๋ยวมีรูป เต็มกล่องเลยครับ <laughs> อาจารย์ป้อมเขาแหลมบ้านแล้ว อันนี้เหยื่อพระเอกนะฮะเป็นรอยแล้วต้องโดนประทับตาอย่างนี้ <laughs> ต้องโดนประทับตาเป็นวงกลมก่อน ถ้าประทับตาเป็นวงกลมนี่
ใช่เลย
ใช่เลย เนี่ย อันนี้วงกลมไอ้นี่ก็โดนตัวนั้นไง วงกลม <laughs> วงกลมโดนประทับตา